โอ้ บ่มีแล้วตอนนี้ มีรถแล้ว สวัสดีครับผม สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี FC ไก่น้อยคนร้อยเอ็ดครับพี่น้อง บ่มีแนวชาร์จหรอกตรงนี้ โอ้ ฮ้อนแดด มีแนวชาร์จแล้วนะครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำครับ สวัสดี FC หมอลำไก่น้อย เข้ามาให้กำลังใจพี่น้องครับ ไก่น้อยกำลังจะเดินทางไปงานนะครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านแรกครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านแรกครับ สวัสดีไลฟ์แรกของเรา ขาล้อครับผม สวัสดีครับ ฝากเจ้สิ้นเดือนอย่าลืมแชร์ให้ไก่น้อยด้วยนะครับผม ผลงานเพลงของนาวินครับ สิ้นเดือนนะเจ้ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ฝากแชร์ให้ไก่น้อยด้วยนะครับผม ผลงานเพลงซิงเกิลฮักเขาโลดเด้อครับ จากพระเอกนาวินของเรา มาเดินทางครับ เราจะไปงานนะครับผม เวลาก่อนเที่ยงนะครับผม อากาศค่อนข้างร้อนครับ การเดินทางของเราไปแล้ว สวัสดีข่าวเราด้วยนะครับผม ที่เข้ามาให้กำลังใจไก่น้อยครับ อากาศร้อนเหมือนฝนจะตกเลย อากาศร้อนมากนะครับ คล้ายฝนจะตก ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะครับผม ขอบคุณคุณอารีครับผม สวัสดี คุณอารี เดี๋ยว สวัสดีครับผม สวัสดี เดี๋ยว สวัสดีครับ จำชื่อเราได้อยู่นะ คุณดาวนี่ คุณดาวนี่ เขาชอบเลี้ยงหนูตะเภา เมื่อเช้านี้ไก่น้อยได้เข้าไปบ้านแกอยู่ ฝากกดไลค์ไก่น้อยด้วยนะครับผม ไปเที่ยวไหนครับ ไม่ได้ไปครับผม ไปงานครับ ไก่น้อยเดินทางครับ เพื่อจะไปงาน เราจะไปงานนะครับผมไปร้องเพลงครับ สิ้นเดือนนี้อย่าลืมฝากซิงเกิลของนาวินด้วยนะครับฮักเขาโลดเดอร์ครับพี่น้อง สิ้นเดือนนี้นะครับซิงเกิล cover ได้ร้อง เราจะอัดประมาณวันที่20กว่านะครับ แต่ยังไม่ทราบ รอทางค่ายแจ้งมานะครับผม ฝากด้วยนะครับ ฝากคุณดาวนี่แชร์ให้1แชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่น้อยด้วยนะครับ จากเด็กหนุ่ม จังหวัดนครพนมพี่น้อง ซึ่งมาอยู่ที่ พัทยาอยากมี เพลง <coughs> เป็นของตัวเอง อยากมีซิงเกิลเป็นของตัวเองครับ ชื่อเพลงว่าฮักเขาโลดเดอร์ครับพี่น้องครับ ไก่น้อยก็ เป็นนายห้างครับนายห้างก็เปรียบเสมือนผู้ลงทุนนะครับ เพราะทุกอย่างมันใช้เงินหมดครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่สมใจครับผมสวัสดีครับไก่น้อยขับรถนะครับขออภัยนะครับผมอาจจะ ไม่ได้ดู เต็มที่นะครับ สวัสดีพี่สมใจของเรา ที่อยู่เยอรมนีครับพี่น้องครับ ไก่น้อยเดินทางนะครับฝากกดไลค์ไก่น้อยด้วยนะครับ พี่น้อง ฝากไปเป็นกำลังใจนะครับ สิ้นเดือนนี้เราจะมีโปรเจกต์เพื่อสร้างฝัน จากเด็กหนุ่มบ้านนอกพี่น้องครับ ให้เป็นจริงพี่น้องครับเนาะ รอดูว่านางจะถ่ายทอด อารมณ์เพลง จะเข้าถึงไหมจะ คือ เหมือนที่ซ้อมกับไก่น้อยครับโอ้ยอะไรเนี่ย ทำไมขี่รถอย่างนี้เนี่ย ทำมาแซงเรามาแล้วมาขี่เป็นเต่าอยู่หน้าบ้านเราเนี่ย นี่อย่างวะ อุ้ย มีอะไรมาขี่แถวนี้ด้วยนี่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ ขับรถแหม มาขี่เต่าอะไรตรงนี้อุ้ย เดี๋ยวเรากำลังเดินทางไปงานขอบคุณ พลังบวกด้วยนะครับผมขอบคุณครับผม เลี้ยวไหนเราไม่ตามนางนะ เลี้ยวไหนเราไม่ตามนางเลี้ยวไป ขับรถโอ้เนาะ ขอบคุณพี่สมใจด้วยนะครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผมขอบคุณสำหรับพี่ดาวนี่ด้วยนะครับผมพี่น้องครับ พี่ขาเลาะพี่ขาเลาะ ขอบคุณคุณดาวนี่ด้วยนะครับ อย่างน้อยอาจจะมองไม่เห็นคอมเมนต์นะครับผมก็ยังจะพูดอย่างเดียวนะครับต้องขอบคุณด้วย ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่น้อยด้วยนะครับ ใครได้เข้าไปดูคลิปย้อนหลังนะครับจะเห็นไก่น้อย เป็นคนที่ร้องไกด์ให้กับนาวินนะครับพี่น้อง ซึ่งนาวินนาง ไก่น้อยคิดมาก ผมเป็นคนคิดหลายครับ คิดมากเรื่อง คือร้องเพลงไม่มี โอ้ผมให้การบ้านนางไปแล้วนางร้องเหมือน ร้องแบบ ธรรมดาพี่น้อง เสียงธรรมดาเกินไป เห็นว่าเอ้ยปึกเหมือนท่องหนังสืออ่ะมัน โอ้โหแล้วเราร้องให้คนฟังทั้งโลกมันคนละอย่างกัน ไก่น้อยให้ไปทำการบ้านใหม่ ซึ่งเขาเรียกอะไรวะ ซึ่ง ต้นแบบหรือว่าไกด์เราก็มีให้ฟังแต่นางร้องไม่ได้อารมณ์เลยครับพี่น้อง ร้องธรรมดาเกินไป คือร้องเหมือนไม่มี power ไม่มีอะไรเลยไม่มีกำลังไม่มีอะไรเลย มันก็ร้องไปเฉยๆนะครับ เป็นการบ้านที่หนักเยอะ ไก่น้อยเดินทางนะครับ ขอบคุณครับผมดูแล้ว ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ ต้องขออภัยด้วยครับ ขออภัย FC นะ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ ซึ่งไก่น้อย ขับรถนะครับ คอมเมนต์มันตัวน้อยครับ ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ ต้องขออภัยนะครับผมดูแล้วถือว่าโอเคครับผม ดูแล้วนั่นเป็นที่ไก่น้อยร้องนะครับ ที่ไก่น้อยร้อง แต่นาวินเมื่อวานนี้ร้องยังไม่ได้นะครับ คือร้องยังไม่ได้อารมณ์ยังไม่ได้ เขาเรียกว่า คืออรรถรสการที่เราฟังเพลงอ่ะ ผมเป็นนักร้องมานานมาก ผมให้การบ้านนางไปเหมือน เข้าไม่ถึงเนื้อเพลงอะครับพี่น้อง เดี๋ยวรอดูครับ มันมีเวลาอยู่อีกหลายวันอยู่ เราจะถ่ายทอดออกมาแบบไหนนะครับ คอยดูกัน <laughs> แต่ไก่น้อยอยากให้ร้องออกมาให้ดีที่สุดร้องเหมือนไก่น้อยเลย ร้องให้ตัวให้เราเป็นที่เขาทิ้งเราที่ อยู่ข้างในครับ เหมือนเราเป็นตัวละครจุดนั้น แมนครับ เหมือนกำลัง เหมือนร้องไม่เต็มปากเหมือนยังไงไม่รู้อ่ะเหมือน คือไม่ได้อารมณ์ไม่ได้ฟีลลิ่งในจุดที่ เราจะเป็นตัวละครในจุดนั้นเนาะ หลายๆคนก็บอกผมอย่างนี้นะแต่ว่า พูดยากอะนี่ไม่ใช่เพลงลูกทุ่งนะครับที่เป็นเพลงนี้เป็นเพลงอินดี้ที่ไก่น้อยสั่งมาจากอาจารย์ตะมิสเตอร์แคนนะ ผู้ที่แต่งเพลงให้ไหมไทยครับ เป็นกำลังใจให้ขอบคุณครับผม ต้องรอดูว่านางจะพิสูจน์ตัวเองนางจะเค้นตัวเองออกมายังไง นะครับ เพราะเราทำนี่คนดูทั้งโลกนะครับไม่ได้ดูเฉพาะคน <laughs> ไม่ได้ดูเฉพาะช่องเรา <laughs> สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่สาวไก่น้อยสวัสดีครับผม สวัสดีพี่มาแตนครับผมสวัสดีครับอย่าลืมนะครับสิ้นเดือนนี้ฝากซิงเกิลของนาวินน้ำพี่น้องครับได้เวลาแล้วครับพี่น้อง สิ้นเดือนนี้นะครับ ฝากซิงเกิลของพระเอกนาวิน ลูกหลาน FC พระเอกในช่องไก่น้อยนะครับพี่น้องฝากไว้ เป็นกำลังอกกำลังใจให้พี่น้องซอยพุละแช่นะครับพี่น้องครับ สวัสดีแม่อ้อยครับผมสวัสดีครับ ซึ่งแม่อ้อยตอนนี้ไม่ทราบว่าเป็นยังไงนะครับไก่น้อย ยื่นอุทธรณ์ไปแล้วไม่ทราบว่าเป็นยังไงนะครับ ให้เบื้องหลังบ้านน้ำเด้อแม่อ้อยครับ ซึ่งแม่อ้อยนี่เป็นผู้ที่ ไม่สามารถ เบิก ยอดเหรียญตัวเองได้นะครับซึ่งโดนทางแอปแดง ลิฟต์ตัวเอสคืนนะครับ ซึ่ง ธุรการหลังบ้าน มีเมลซ้ำซ้อนนะครับ2เมล เป็นกำลังใจให้แม่อ้อยนะครับ ทุกอย่างที่เรายื่นอุทธรณ์ไปกับนาวินน่าจะเป็นสิ่งที่ดีให้กับแม่อ้อยนะครับถือว่าต้องรอใช้เวลาหน่อยนะครับพี่น้องครับ ถ้ามีเมลมาหลังบ้านแจ้งไก่น้อยเลยนะครับ ฝากกดไลค์ไก่น้อยด้วยนะครับสวัสดีพี่มาแตนของเรา พี่แตนนะครับผม พี่สาวไก่น้อยด้วยนะครับ ซึ่งแม่อ้อยตอนนี้ไม่สามารถ แม่อ้อยมีอยู่127เหรียญนะครับแต่ว่าโดนทางแอปแดง ระงับการชำระเงินนะครับซึ่งคนที่ทำหลังบ้านให้แม่อ้อยเนี่ย โอ้ยังรอเวลาอยู่นะครับประมาณ14มื้อครับพี่น้องครับ ไก่น้อยชื่อว่าไก่น้อยเคยเห็นมาแล้วแบบนี้ครับที่ทำได้นะพี่น้องครับขอไก่น้อยขอเป็นกำลังใจให้แม่อ้อยเนาะ ซึ่งแม่อ้อยก็เป็น ผู้อาวุโสนะครับ อายุหลาย66ปีอ่ะ ซึ่งมีน้องคนหนึ่งอ่ะซึ่งแม่อ้อยอยู่ต่างประเทศแม่อ้อยให้เฮ็ดหลังบ้านให้ เหมือนเขาแกล้งเราพี่น้องเอาเมลของตัวเองเข้าไปใส่ในบ้านแม่อ้อยทีนี้ทางแอปแดงเขาตรวจสอบแล้ว AI ตรวจสอบแล้วชื่อกับเมลไม่ตรงกันเขาก็เลยระงับการชำระเงินให้ครับพี่น้องซึ่งแม่อ้อยจะได้เงินอยู่100 กว่าเหรียญนี่จะอยู่ประมาณ 3,000 น้อยๆครับพี่น้อง 3,000 นิดๆนะครับแต่ ซึ่งทำธุรการเราไม่ได้ทำนะครับเขาไม่ยอม นางไม่ยอมปิด เมลตัวเอง นะครับแล้วนางก็พูด ไม่ค่อยดีกับทางที่เราด้วยนะครับซึ่งไก่น้อยทักเข้าไปบ้านนางขอว่ากรุณาปิดเมลให้แม่แน่แม่บ่สามารถเบิกเงินได้นะครับ แต่นางก็บอกว่านางอยู่โรงพยาบาลผมไม่เชื่อหรอกครับ ผมว่านางเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ตัว เป็นคนที่เห็นแก่ตัวพี่น้อง คือไม่ได้รักการเป็นผู้ที่แบ่งปัน ไม่ได้เป็นการที่ผู้อยากทำจุดนี้ให้กับ ผู้ที่ไม่รู้นะครับ พี่น้องครับ ถือว่า คนแบบนี้ผมกล้าพูดเลยว่าบ่ดีพี่น้อง จริงๆครับ ถ้า เขามีจุดประสงค์ที่ดี เขาต้องไม่ทำแบบนี้พี่น้องเนาะ เขาต้องไม่แกล้ง เขาต้องไม่ทำแบบนี้ เขาต้องไม่เอาแมวตัวเองไปใส่ในบ้านของแม่อ้อยนะครับ พี่น้อง คำว่าอยู่ในโรงพยาบาลผมไม่เชื่อหรอกครับ เพราะว่าแฟนเขาพูดแรงมากกับพวกเรา ในจุดนั้นเราไม่สนใจหรอกครับว่า เพราะว่าเราไม่เห็นกับเขาไม่มีตัวตนเราไม่ทราบนะครับ พี่น้อง มันบ่แม่นสิเป็นเรื่องจริงครับ ที่ว่าอยู่ในโรงพยาบาลผมไม่เชื่อหรอก แต่ในจุดๆนั้นเราก็ไม่ทราบนะครับ จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่ตามความจริงนางน่าจะ ยกเลิกเมลอย่างนั้นให้กับแม่อ้อยไปแล้วครับผม ถ้าเป็นเรื่องจริงกันเนาะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ คือเราไม่มีเจตนาที่จะไปบูลลี่นางนะครับ แต่ว่า คำที่เราทำเราก็ทำให้กับคุณแม่ของเรานะครับ คุณแม่อ้อย ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปบูลลี่นางเลยทั้งนั้น แล้วแฟนนางก็พูดแรงด้วยนะครับ อย่ามายุ่งกับเราอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ คือเราไม่อยากไปยุ่งอะไรเลยครับ พี่น้อง ถ้าเราเป็นการที่แบ่งปันจริงๆ เราไม่ต้องทำเป็นจุดประสงค์ในแบบนั้นให้คนอื่นเขาลำบากใช่ไหมครับ ถ้าเราเป็นผู้ที่รู้จริง เป็นผู้ที่รักที่การแบ่งปัน อย่างไก่น้อยเนี่ยผมทำมาไม่รู้กี่บ้านนะครับ ผมบอกไม่รู้กี่บ้าน ผมก็ไม่เคยไปทำอะไร โดยที่ว่าห้องธุรการของใครทั้งนั้น ผมก็ใส่เมลใส่อะไรให้ถูกต้องทุกคนก็ได้รับเหรียญที่การชำระทุกคนก็โอเคแล้วครับ แต่นี้มาทำให้มันยุ่งยากครับจริงๆครับ มันก็เลยเห็นอย่างบ่ได้ต้องขอ อุทธรณ์ยกเลิกทั้ง2เมลเลยครับ แต่ต้องใช้เวลา14วันนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ ถือว่า กับสร้างมั่นนะครับช่างนะครับบ่เป็นหยังครับ เราไม่มีเจตนาที่จะไป เพราะเราไม่เห็นเราถือถ้าเป็นความผิดกันนะพูดผิดกันนะก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ จังแม่อ้อยเนี่ยแกไม่รู้เรื่องนะครับ คนอายุ66ปีใช่ไหมครับ คนแก่ คือเวลาแกมีเงินเดือนที่600แล้วเวลาที่แก สะสมได้ครบ100เหรียญแกก็ต้องการยอดเงินของแกในจุดนั้น แต่ตอนนี้โดนลิฟต์ตัวเอสไปนะครับ ซึ่งทางแอปแดง คุณไม่ดูเมลนะครับ แล้วก็ ธุรการหลังบ้านคุณแม่ก็แกก็เป็นคนแก่เนาะแกก็ดูแกไม่ดูเมลไม่เป็นนะครับพี่น้อง แล้วแกก็โดนยึดตัวเอสไป ตอนนี้เราไก่น้อยกำลังให้นาวินยื่นอุทธรณ์ให้14วันนะครับ แต่ต้องรอดูก่อน สวัสดีคุณตุ๊กกี้ครับผมสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมอย่าลืมนะครับฝากคุณตุ๊กกี้ด้วยครับสิ้นเดือนนี้นะครับเราจะมีซิงเกิลของพระเอกหนุ่มนาวินครับพี่น้องครับ ฮักเขาโลดเดอร์ครับในรูปแบบสไตล์ของนาวินพี่น้องครับฝากคนละ1แชร์พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้นาวินครับพี่น้องครับ สวัสดีคุณแม่ทองใบด้วยนะครับผมสวัสดีครับ ไก่น้อย ซึ่งผมขับรถนะครับไม่สามารถอ่านคอมเมนต์ได้นะครับผมพี่น้องครับ เพราะว่า ธุรการของแม่นะครับ เวลาที่เขามีเมลมาให้แม่บอกว่า ให้ยืนยันเมลใดเมลหนึ่งแม่อ้อยแกไม่ได้อ่านเมลครับทีนี้ มันนานเกินไป ทีนี้การชำระเงินการธุรการนะครับก็เลย แอปแดงก็เลยต้องยึดไปก่อนยึดเพื่อให้เราไปแก้ไขหลังบ้านนะครับ ครับ พี่แตน เพื่อให้เราไปเยือนหลังบ้านว่า เราต้องทำยังไงนะครับเพราะว่าแม่อ้อยก็ต้องเข้าใจแกเนาะแกอายุ66ปีพี่น้องซึ่งคำว่าเมลผู้เฒ่าเพิ่นก็อ่านบ่เป็นทั้งทีนะครับเนาะ ผมเข้าใจนะครับ แต่ละมือแต่ละเว้นครับพี่น้องไก่น้อยผมเจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้ครับผมว่าผมจะ หยุดทำหลังบ้านแล้วจริงๆครับผมกล่าวเลยบางครั้งผมเมื่อยพี่น้องไก่น้อยเหนื่อย ไก่น้อยเหนื่อยผมบอกว่าผมแก้มาเยอะมากแต่ละวันมีคนมานั่งรอผมหลังบ้านทุกวันทุกวัน จนบางครั้งเราก็ไม่ได้อะไรเราไม่ได้สักบาทหนึ่งผมไม่เคยมีเรียกร้องเลยนะครับไก่น้อยไม่เคยเรียกร้องเลยเราทำเพราะว่าเป็นมนุษยธรรมด้วยกันเพราะว่าเขาไม่รู้จริงๆเขาโดนมาจริงๆเขาถึงมาให้เราช่วยนะครับพี่น้องครับ ผมก็บอกรอได้ก็รอรอไม่ได้ก็รอรอไม่ได้ก็หาคนใหม่ทำเพราะว่าผมก็ทำงานเนาะ กับนาวิน เราก็ทำงานเต้นกินรำกินเป็นศิลปินเดินทางทุกวันนะครับ บางวันคนมานั่งรอผมนะ9 โมงยัน4 โมงเย็นนะพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณไอนกครับผมสวัสดีครับ <laughs> ฝากกดไลค์ไก่น้อยน้ำเด้อครับผม แมนครับ อย่างของแม่แสงเนี่ยแม่แสงจันทร์ Official JO1 เนี่ยพี่น้องอุ้ย เป็นงานที่หินมากที่ไก่น้อยเจอโอ้โหครับ มีบ้านหลังเดียวมี4เมลพี่น้องโอ้โหมีโทรศัพท์4เบอร์ ไก่น้อยแบบโอ้ เราเครียดนะครับพี่น้องครับ การนั่งหน้าจอต้องหาวิธีที่แก้ให้ได้สุดท้ายก็ต้องเจอว่าอ๋อครับตกบางอ้อ เพราะว่าเราต้องถามจริงๆเหมือนการที่เราเป็นตำรวจเลยว่าแม่ให้ใครทำมามั่ง ให้หลังไหนทำพอหลังไหนทำก็ใส่เมลตัวเอง <laughs> ผมเลยไม่เข้าใจเลยแต่ละคนที่ทำโอ้ย <laughs> ผมจะขอยืนยันว่า ผมจะรับเคสแม่อ้อยเป็นเคสสุดท้ายนะครับ ไก่น้อยพูดจริงๆเลย ผมจะขอรับเป็นเคสสุดท้ายแล้ว ซึ่งแต่ละวี่แต่ละวันมีแต่คนมานั่งถามผมอยู่หน้าบ้านเสมอพี่น้อง นั่งถามผมหลังบ้านเฮ็ดเกี่ยวกับธุรการการชำระเงินนี่แหละพี่น้อง หลายคนนะครับ ทุกวันเลยที่ไม่ลงคลิปก็เยอะนะครับ ที่ทำคลิปก็เยอะนะครับ <laughs> ครับผมว่าเป็นยังครับ ผ่านไปแล้วกับผ่านไปนะครับผมเนาะขอเป็นกำลังใจให้สุขคนละกัน เราสู้เข้ามา ไก่น้อยคิดว่าปัญหาที่สิ่งดีเราคิดดีทำดี เราสร้างประโยชน์ไม่ได้เราไปสร้างปัญหาให้ใครพี่น้อง ถือว่าดีที่สุดนะครับผมสวัสดีพี่พิมพ์ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่พิมพ์จากเยอรมนีพี่น้องจำหมดเลยนะครับ ไก่น้อย ผมสร้างประโยชน์ให้ใครไม่ได้ ผมไม่สร้างปัญหาคนอื่นครับ นี่คือสโลแกนของไก่น้อยจริงๆครับ <laughs> เพราะว่าคนรักไก่น้อยเป็นร้อยคนเกลียดผมเป็นแสนอยู่แล้ว <laughs> ผมเชื่อ ฝากติดตามบ้านคุณอ้ายนกด้วยนะครับเด้อพี่น้องครับผมเนาะแม่อ้อยว่าไงนะ ถ้าไม่ได้แม่ก็จะปิดร่องน้องไก่โอ้มันได้อยู่แล้วครับแม่บ่เป็นหยังหรอกครับบ่เป็นหยังหรอกได้อยู่แล้วครับ ขอบคุณคุณตุ๊กกี้ด้วยนะครับ พี่น้องครับที่เขามาให้กำลังใจหมอลำไก่น้อยครับขอให้ปังๆทุกคนฝากบ้านไอ้นกพาเพลินน้ำพี่น้องฝากไปให้กำลังใจน้ำคุณนกพาเพลินเข้าไปฝากขนมให้ทุกบ้านได้เลยนะครับ ผมบ้านไก่น้อยเป็นบ้านแบ่งปันนะครับ ไปคุยกับแต่ละท่านได้เลยนะครับ ผมไม่ใส่ประแจนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ บ้านไก่น้อยเป็นบ้านที่ไม่ใส่ประแจนะครับ ที่ผมไม่ใส่ประแจเพราะผมมีเหตุผลส่วนตัวของผมครับพี่น้องครับ ที่ผมไม่ใส่ประแจก็เพราะว่า คือผมมีเหตุผลส่วนตัวของไก่น้อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ พี่น้องครับ ผม อย่าว่าผมนะครับ ไก่น้อยเดินทางมางานที่บ่อวินนะครับ พี่น้องครับ เรามีงานขึ้นบ้านใหม่ตอนเย็นพี่น้องครับ วันนี้ต้องขอบคุณเจ้าภาพ ที่เป็นเอาทีมงานไก่น้อยมาสร้างสีสันวันนี้นะครับ ผมเราอยู่บนรถนะครับ พี่น้องครับ เดินทาง การเดินทางของเราเป็นการเดินทางที่ คือมีความสุขกับพี่น้อง คือเราไปสร้างความสุขให้คนอื่นขอบคุณพี่แตนด้วยนะครับ พี่แตนเจ้าของฟาร์มปลาหมอข้างดำพี่น้องครับ อยู่ที่บางมด ขอบคุณพี่พินด้วยนะครับ ที่เขามาให้กำลังใจ เป็นนานๆทีจะมีพี่พินจะว่างนะครับ พี่พินแกทำกับข้าวน่ากินมากพี่น้องน่าแซ่บน่าแซ่บพี่พินเยอรมนีครับ พี่น้อง ฝากไปจับไม้จับมือกันได้ครับพี่น้องครับผู้ใดยังไม่ทันเป็นเพื่อนกัน บ้านของไก่น้อยไม่ใส่ประแจนะครับต้องขออภัย FC ทุกคนเลย <laughs> ฝากความคิดถึงไปถึงเจ้ด้วยนะครับไปถึงเจ้แมวด้วยนะครับ คิดถึงเจ้แมวนะครับผมไก่น้อย คิดถึงเจ้แมวแกเต้นน่ารักมากเวลาแกร้องเพลง น้องชายไก่น้อยกำลังเดินทางครับไม่อ้อยไม่ต้องซีเรียสนะครับ อูท่อนไก่น้อยทำเคสนี้มาหลายเคสแล้วครับก็สามารถดำเนินธุรกรรมเงินเรื่องการเงินได้โดยปกตินะครับพี่น้องครับแต่เราต้องใช้เวลาหน่อย อีกไม่นานเกินรอครับพี่น้องครับ วันนั้นเกินรอนะแม่เด้อครับผมเนาะ คอยสู่คอยเหตุไปกำลังใจลงคลิปเหมือนเดิมทุกอย่าง เราคิดดีทำดีทุกอย่างต้องเชื่อผมเชื่อว่า เขาไม่ใจดำกับเราครับผมเชื่อครับ เราคิดดีทำดีเราเป็นผู้โดนกระทำพี่น้องครับเนาะ ไม่มีใครอยากให้มันเป็นแบบนี้พี่น้องครับ โอ้พี่น้องไม่โคกหลายเลย จะถึงหน้างานแล้วล่ะพี่น้องครับ ฝากพี่น้องเดินทางฝากพี่น้องจับมือครับ ไอ้นกน้ำเด้อครับผมไอ้นกครับไอ้นกผ้าเพื่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณเลิฟที่10ของเรา บ้านไก่น้อยเป็นบ้านหลังเล็กๆนะครับพี่น้องครับบ่มีหยังครับพี่น้องเนาะ เป็นร้านหลังน้อยๆครับพี่น้อง โอ้เราถึงหน้างานแล้วครับผม สวัสดีคุณพี่ของเราครับสวัสดีเจ้จ้า สวัสดีเจ้ของเรานะครับผู้ที่มีแต่ให้ นานๆจะได้เจอพี่สาวไก่น้อยนะครับคิดถึงมาก <laughs> เห็นแต่เล่าหยิบจากอยู่แต่ละมืออะไร <laughs> ไก่น้อยมาถึงงานแล้วนะครับมาถึงหน้างานแล้ว อย่าลืมนะครับพี่แมวครับฝากสิ้นเดือนนี้ด้วยนะครับผมซิงเกิลของพระเอกนาวินฮักเขาโรดเดอร์ครับพร้อมที่จะ ให้พี่ไอ้น้องในเบื้องเราเด็กน้อยจากนครพนมหน้าตาตี๋ๆไอ้หนุ่มหน้าจีนพี่น้องครับหนุ่มหน้าตาไชน่าจะเป็นแบบไหนการร้องเพลงแต่ยังไก่น้อยเนี่ย <laughs> ผมว่าคนรอร้องเพลงประมวลพี่น้องผมมีความรู้สึกอีหลี ไก่น้อยว่าคนหล่อร้องเพลงไม่เพราะอีหลีเดียวพี่น้องผมว่า <laughs> นาวินร้องเพลงโอ้ย เห็นว่าอ้ายปึกก็พ่อรู้สึกอยู่ดอกเดือลาเห็นพระเอกว่าโอ้พี่น้องหนุ่มๆเลยเสียงล่อๆโอ้ย ไก่น้อยว่าร้องเพลงยังคือร้องจังเสียร้องเพลงอ่ะ <laughs> ขอแม่อ้อยนะครับ ก็ขอบพระคุณแม่อ้อยทำใจดีๆนะครับ บ่เป็นหยังครับ ไก่น้อยก็พยายามให้นาวินซองซุมื้ออยู่ คิดว่าเราคิดดีทำดีคิดบวกทำบวกพี่น้อง เขาไม่เคยใจร้ายกับเราหรอก ผมถามว่าเชื่อทำได้ครับ เพราะว่าเคสของแม่แสงหนักกว่าแม่อ้อยอีกครับ จักอีหยังเจออะไรมั่งของแม่อ้อย ของแม่แสงมีทั้งสี่เมลพี่น้อง มีสี่เมล มีสี่เบอร์ แล้วไก่น้อยก็ไปลือหาว่าใครเป็นคนเข้าล่าสุด ล่าสุด สุดท้ายก็เจอทางออกจนได้ครับพี่น้องครับเนาะ ผมเชื่อว่าเขาไม่ใจดำกับเรา เพราะเราคิดดีทำดี เราคิดบวกทำบวก เราไม่ได้เคยทำปัญหาให้คนอื่นนะพี่น้องเนาะ แต่แค่เราไม่รู้เฉยๆ พี่น้องผมเชื่อ <laughs> ไก่น้อยเชื่อนะครับ พี่น้องครับ ผมสัญญาว่าไก่น้อยว่า ผมจะรับเคสสุดท้ายคือเคสแม่อ้อยนะครับ พี่น้องครับ จบจากแม่อ้อยแล้วผมก็ไม่รับแล้ว <laughs> ผมเมื่อย แต่ละมื้อแต่ละเว็นมีแต่คนมาบอก มีแต่คนมานั่งด่าผมแหม เนี่ยแหละครับ แม่อ้อยก็เป็นเปรียบเสมือนแม่ไก่น้อยนะครับ ที่เรารู้จักกัน อู้ย นานครับแม่อ้อย ขอบคุณคุณตุ๊กกี้ด้วยนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจหมอลำไก่น้อย <laughs> ฝากคลิปล่าสุดของไก่น้อยแล้วนะครับ เข้าไปฟังไก่น้อยร้องเพลง ว่าร้องจากดนตรีสดๆจริงๆ ไก่น้อยร้องแบบใดพี่น้อง เป็นไอใดอารมณ์ถึงส่ำใด ผมจะถ่ายทอดให้เด็กหนุ่มจากนครพนมครับ ซึ่งบอกแม่ว่าบอกพ่อว่ามาอยู่นำไอ้ไก่น้อย มาเป็นนักร้อง ได้ออกโทรทัศน์แล้วพี่น้องครับ ได้มีซิงเกิลเป็นของได้มีเพลงของเจ้าของแล้ว รอฝากติดตามฝากชมนะพี่น้องเนาะ <laughs> ไม่นะครับ ผมพอแล้ว <laughs> ผมพอแล้วครับพี่ <laughs> ผมพอแล้ว ผมเหนื่อย ผม <laughs> เมื่อวานนี้มีเคสหนึ่งมารอผมตั้งแต่ 9 โมงยัน 6 โมงเย็นน่ะ <laughs> คือรอได้ก็รอ รอไม่ได้ก็ไม่ต้องรอ เพราะพอผมเหนื่อย ผมเข้าไปตามเมื่อวานนี้คือ เมื่อวานนี้มีมาเคสหนึ่งคือ เคสล่าสุดนี่มีมาเคสหนึ่งนะครับ ผมก็เห็นใจเขาเป็นคนอีสานเหมือนกัน เขาเป็นคนอีสานเหมือนกันเนี่ยนะ คือ นางขอพินไปแล้วสี่ครั้งนางขอไม่ได้ ผมก็เลยบอกว่า ผมมีวิธีของผมอยู่ว่า เพราะใหม่ล่าสุดเนี่ยเขาให้ยืนยันตัวตนทางหมายเลขบัตรประชาชนพี่น้องครับ ไม่ต้องขอก็ได้ ถ้าเราขอไม่ผ่าน ถ้าเราขอไม่ได้นะครับ ล่าสุดไก่น้อยก็เลยว่า ถ้าพี่รอผมได้ พี่ก็รอผมอยู่ที่บ้าน ถ้าพี่รอไม่ได้พี่ก็กลับไปนะครับ สุดท้ายเขาก็รอผมจริงๆ <laughs> ไก่น้อยก็ได้เอาบัตรประชาชนเข้ามากรอก แล้วก็ยืนยันไปทางแอปแดง แล้วแอปแดงเขาก็อนุมัติมาว่าคุณได้ยืนยันตัวตนสำเร็จแล้ว แล้วก็สามารถทำธุรการเรื่องเงินได้แล้ว โอ้โห ผม <laughs> <laughs> เราเจอแต่ละเคสโอ้พี่น้องครับสุดๆเลย ขอบคุณเจ๊พินด้วยนะครับผมเจ๊พินเยอรมนีขอบคุณพี่ขาร้องเราขอบคุณคุณตุ๊กกี้ครับขอบคุณพี่แมว ขอบคุณพี่แตนนะครับผมขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาให้กำลังใจไก่น้อยที่เข้ามาฟังเรื่องไร้สาระขอบคุณแม่อ้อยด้วยนะครับขอให้ทุกคนปังๆได้ยอดเหรียญเดือนละ 300-400 เหรียญทุกเดือนนะครับทุกๆคนเลยนะครับผมที่ปังอยู่แล้วขอให้ปังๆขึ้นไปนะครับ <laughs> แม่อ้อยก็ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับผมไม่ต้องซีเรียสนะครับ สวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีพี่ส้มหวานครับสวัสดีครับผม <laughs> ไก่น้อยต้องขออนุญาตนะครับไก่น้อยต้องขออนุญาตลงก่อนนะครับผมมาถึงที่งานแล้วขอบคุณเริ่มที่11ครับพี่น้องครับไก่น้อยจะเข้าไปในหน้างานแล้วนะครับเราเจออยู่ที่งานแล้วทีมงานกำลัง รอผมไป check sound นะครับพี่น้องครับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีพี่พิมพ์ครับผมขอบคุณพี่สาวผมด้วยที่เข้ามาให้กำลังใจไก่น้อยนะครับ ขอบคุณเจ๊พินด้วยนะครับขอให้ปังปังสำหรับคลิปสำหรับแต่ละเดือนขอให้หลายเยอะๆนะครับผมสำหรับพี่พินขอบคุณพี่แมวของเราขอบคุณพี่ขาเลาะขอให้ปังๆขอบคุณครับ